ชาวนาที่โคราชตอนนี้เป็นกังวลนะครับหลังรัฐบาลส่งสัญญาณว่าจะยกเลิกเงินช่วยเหลือค่าปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาท บางคนถึงกับพูดเลยว่าถ้าเกิดไม่มีเงินตรงนี้ขาดทุนย่อยยับแน่นอนคงเลิกทำนาครับ ผู้สื่อข่าวสำรวจความคิดเห็นชาวนาในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา หลังมีข่าวลือว่ารัฐบาลเตรียมจะยกเลิกเงินช่วยเหลือค่าปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาท โดยชาวนาในพื้นที่สะท้อนนะครับว่าเขตนี้เจอกับภัยน้ำท่วมซ้ำซากทุกปี ทุกวันนี้ที่อยู่กันได้เพราะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนี่แหละถ้าเกิดไม่มีเงินส่วนนี้ก็แทบไม่อยากทำนากันแล้วเพราะทำไปก็มีแต่จะขาดทุนครับ
ส่วนชาวไร่อ้อยในอำเภอพิมายต่างดีใจหลังทราบข่าวว่ารัฐบาลเตรียมอนุมัติเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดตันละ 120 บาท โดยคาดว่าจะมีชาวไร่อ้อยเข้าร่วมโครงการประมาณ 140,000 บาท ชาวไร่อ้อยในพื้นที่บอกว่าดีใจมาก หลังจากรัฐบาลเตรียมจ่ายเงินค่าตัดอ้อยสด ซึ่งเงินที่ได้จะนำไปลงทุนปลูกอ้อยในฤดูกาลต่อไป และอยากให้รัฐบาลมีโครงการดีๆอย่างนี้ทุกๆปี
แต่ที่ดีใจสุดๆเห็นจะเป็นผู้เลี้ยงปลากระชังนะครับเพราะตอนนี้มีออเดอร์ปลานิลเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนถึงช่วงปีใหม่เลยถือเป็นปีแรกที่กลุ่มผู้เลี้ยงปลาสามารถขายปลากระชังได้มากที่สุดหลังราคาหมูในท้องตลาดแพงขึ้น
ค่ะ
ราคารับซื้อปลาหน้าบ่อตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 65-70 บาทนะครับเกษตรกรบอกว่าปีใหม่นี้มีพ่อค้าแม่ค้ามาสั่งจองซื้อปลานิลไปขายล่วงหน้าแล้วกว่า 10 ตันเลยนะครับ